พาดหัวข่าววันนี้ หวยฮานอย ฮานอยประจำงวดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ